มาดูปลาใหญ่ครับวันนี้
ที่มาไงเรา มันต้องงัดหนีปลาดิ แม่งไปยืนตรงนั้นมันก็เข้า
น่าจะยื้อ 2 วันแล้วนั่นน่ะ สองที่นะ สไตล์นี่น่ะ
ไปไหม รวมไปเถอะ
หลุดยัง
เอาหมุน
ปลาหลุดแล้วก็แล้วดิ
ปลาบ้าอะไรรู้หรอ ปลา
เดี๋ยวก่อน
ว่าแต่ปลาหลุด
ไหน มันปลามันยังอยู่ข้างปลาอยู่เลย
ว่าปลาหลุด ว่าแต่ปลาหลุด ว่าหลุดแล้วเนาะ
ยังรู้เรื่อง
อุ้มละ
รู้กลัว
โอ้ มึงก็ปล่อยมาถึงฝั่งเลย ปล่อยอุ้มที่เดียว
ลากมานี่ ลากมานี่
ครับ ตัวมันครับ
ห้า ห้า ไปห้า
ไม่ห้าเลยฟิล์มเอ้ย ใหญ่กิน ห้าอะไรวะ 8-9 โลนะ
โอ้ย ทางโค้งนี่เฮ้ย
ห้า ห้า ไปนี่น่ะ
8 โลไหม
7-8 นี่
วานตัว 5 โลยังน้อยกว่านี้
ไข่
ไข่
โอ้ อะไรนะ ตู้เอา 2 วัน 3 วันเลย พรุ่งนี้เลิกมาเด้อ แบ่งฉันเด้อ พรุ่งนี้เด้อ
โอ้ ใหญ่
พรุ่งนี้เลิกมาเด้อ พรุ่งนี้แบ่งฉันเด้อ ตู้เด้อ
มาเพิ่มเก้า
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่
เพิ่ม 8-9 นะ ตู้เนาะ
แปดกว่านี่แหละ
แปดกว่าไป
7-8 นี่แหละ
วาน โอ้ย วานใหญ่กว่านี้
ไข่เนาะ
แม่วานอย่างใหญ่
โอ้ นี่ครับเซียนซีมเนี่ย
เนี่ย โอ้ย
โอ้ย วาน ตื่นมาเลยครับ ลูกได้กูมาปวดหน่อยเอ้ย
โอ้ย
เก้า เผื่อมีเก้า
จับตัวหน้าท้องมันน่ะ
สามรุ่นฉัน
มันอยู่โรงแรมเนี่ย มันอยู่โรงแรมน่ะ
จับโรงแรม จับโรงแรม
เออ มันอยู่โรงแรมน่ะ
อย่างคือเนาะ เอาเฮ็ดมาห้อยได้ไหม